สวัสดีเช้าวันคริสต์มาสนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดของทางอเมริกา ยุโรป แล้วก็อังกฤษเนาะ ซึ่งวันนี้ตลาด Forex ก็จะอาจจะไม่ได้เปิดถูกไหมครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของทาง ตะวันตกถูกไหม แต่ไม่เป็นไรครับ ถึงจะเป็นวันหยุดไม่ได้วิ่งเราก็ยังมาวิเคราะห์กราฟกันได้ เพื่อที่จะหาแนวทางและจุดที่จะเล่นต่อไปได้ถูกไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน Time Frame H4 แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้น ก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ถูกสร้างมาให้ความรู้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นหากมีบุคคลใดมาเรียกเก็บเงินจากพวกคุณ โดยอ้างว่ามาจากช่องนี้ จงรู้ไว้ว่าเขาเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมเลย ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับช่องนี้เลย อย่าหลงกลและอย่าโอนเงินให้พวกเขา แต่ถ้าหากว่าอยากสนับสนุนสามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกช่อง หรือให้เป็นของขวัญได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นรู้แค่อย่างเดียวคือเรียนรู้ที่นี่ไม่เสียตังค์ ไม่ต้องมีตังมาก็เรียนรู้ได้ เพราะว่าความรู้ที่นี่ให้ฟรีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูก่อนเลย Time Frame H4 สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน Time Frame H4 คือเมื่อวาน Time Frame H4 นะครับ ได้มีการยกตัวขึ้นไปทำ all time high ถูกหรือไม่ เนี่ยแท่งเนี้ยตอน7โมงเช้าได้มีการยกตัวขึ้นไปทำ all time high ถูกไหมครับ ซึ่งพอมันทำ all time high สิ่งที่เราจะทำคืออะไรครับ เราก็จะตีว่า all time high อยู่ที่เท่าไหร่ เราก็จะหา 4525.96 ถูกไหมครับ นี่คือ all time high ใหม่ เราก็จะตี all time high ไปก่อน 4525.96 .96 อันนี้จะพาให้ตี ซึ่งตรงนี้กลายเป็นแนวต้านสำคัญเป็นที่เรียบร้อยถูกไหมครับ แล้วเรามีแนวต้านอะไรอีก เรามีแนวต้านอะไรอีก เรามีแนวต้านจิตวิทยาหลักร้อยใหม่ ที่เราควรที่จะตี ที่เท่าไหร่ครับ ที่ 4,500 โอเค ตอนนี้เรามีแนวต้านจิตวิทยาหลักร้อยที่ 4,500 ถูกไหมครับ แล้วเราก็มีแนวต้าน อะไรครับ แนวต้าน all time high ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญณตอนนี้ เนาะ เราเห็นแล้วมันมีแนวต้านสำคัญอยู่ตรงนี้ ถูกไหม ทีนี้พอเราเห็นว่ามันมีแนวต้านสำคัญ หลังจากที่มันได้ทำ all time high ตั้งแต่แรกผมตีสามเหลี่ยมไปที่ตรงไหน ผมตีสามเหลี่ยมไปที่ตรงนี้ เพราะตอนแรกมันยังไม่ได้ทำ all time high แต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันไปทำ all time high แล้วสามเหลี่ยมใหม่ที่ผมจะตีคือ เราจะเห็นสามเหลี่ยมใหม่เลย ตีไว้ ตรงนี้ จริงแล้วเราจะตีจากขานี้ก็ได้ถูกไหมแต่เราตีตรงนี้ก็ได้อะ อันนี้คือการที่เวลาเราตีเราตีล่วงหน้าถูกไหมเราตีเพื่อบอกล่วงหน้าว่าเราสามารถตีจากจุดไหนได้บ้าง แต่ถามว่าถ้าเราจะตีจริงๆเราก็ตีจากขาใหม่นี่แหละที่มันสร้างถูกไหมครับ ก่อนที่มันจะไปทำ all time high มันก็จะสร้างขาสามเหลี่ยมก่อน แต่เราไม่รู้หรอกมันจะไปสร้าง all time high ที่ไหน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตีขาสามเหลี่ยมโดยคร่าวๆ ไม่ได้มีความเป๊ะ แต่ก็ต้องตีให้มันพอดี ประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว นะครับใน time frame H4 เดี๋ยวผมตีใหม่ดีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วใน time frame H4 คือ H4 ได้มีการทุบลงมา 2 รอบแล้วถูกไหมครับ H4 ได้มีการทุบลงมา 2 รอบแล้วถูกไหมครับ แล้วสิ่งที่เราเห็นคือ time frame H4 ได้มีการทุบลงมา 2 รอบจากจุดไหน จุดที่มันทำนะครับ จุดที่มันได้ทำอันนี้มีความแม่นยำกว่านิดนึง เห็นไหมพอเราตีหาตรงกลางของขาพอดีอ่ะมันจะ สามเหลี่ยมมันจะพอดี โอเค สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน time frame H4 นะครับ time frame H4 ได้มีการสร้าง position การกลับตัวฝั่ง buy แล้วได้มีการปรับฐานราคาตั้งแต่ตรงนี้ ถูกไหมครับ ตั้งแต่ตรงนี้ ได้มีการปรับฐานราคาตั้งแต่ตรงนี้ ถูกไหม แล้วได้มีการยกตัวขึ้นทำลายแนวต้าน ใช่ถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วมันยังไม่ได้ทำลายตั้งแต่แท่งแรกได้มีการทำลายในแท่งที่2ย่อลงมาทำไส้ยกตัวขึ้นชนต้านทำลายแนวต้าน 4,500 ไปพร้อมกัน แล้วก็ยกตัวขึ้นทำ all time high ไว้ก่อนที่ 4510 ประมาณนี้ก่อนที่จะดึงไส้กลับ จากนั้นได้มีการเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นดันเต็มแท่งทำ all time high ถูกไหม ที่ 4525.96 ก่อนที่กราฟจะดึงไส้กลับ แล้วกดตัวลงมาเป็นแท่งแดง แล้วแท่งนี้ที่กดตัวลงมาเป็นแท่งแดง มันคือการที่ทำอะไรครับ แท่งแดงมันคือการที่กราฟได้สร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ เท่ากับเป็นการเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถูกไหมครับ กดตัวลงชนรับล่อ buy ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ จากนั้นมันดึงไส้กลับ ถูกไหมครับ กดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จดึงไส้กลับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะ buy ถูกไหมครับ ย่อตัวลงมาเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ เรา buy เพราะตรงนี้คือรับสำคัญถูกไหม มันดึงไส้กลับยกตัวขึ้น ถ้าใครที่ปิดส่วนใหญ่เขาจะปิดตอนที่มันดึงไส้กลับถูกไหมครับ แท่งแดงเนี่ย แท่งแดงที่มันใหญ่ๆเนี่ย เขาก็จะปิดตอนที่มันดึงไส้กลับ แล้วก็กำไรมาบ้างเขาก็จะปิดเนาะ1,000 2,000จุดก็แล้วแต่ เพราะว่าผมจะบอกพวกคุณไว้เสมอว่า ถ้าเราไม่ follow buy ถ้าเราไม่ follow buy เราไม่ follow sell เราจะมีจังหวะเก็บกำไร อย่างน้อยสุดก็จังหวะที่กราฟมันต้องดึงไส้กลับ หรือไม่ก็ต้องยกตัวขึ้นไปเคลียร์ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการยกตัวขึ้นไปเคลียร์หรือการดึงไส้กลับไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก็จะเป็นจังหวะที่ฝั่ง buy ได้กำไร แล้วฝั่ง buy ก็จะปิดเก็บกำไรถูกไหม จากนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เก็บกำไรแล้วคุณถือไม้ buy อยู่ เปิดแท่งใหม่มามันยกตัวขึ้น ชนต้าน 4,500 ทิ้งไว้แหละ แต่ไม่ไปชนต้านจุดกลับตัว คุณก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่าการที่มันยกตัวขึ้นไม่ชนต้าน ถ้าคุณยังถือไม้ buy อยู่สิ่งที่ต้องปิดสิ่งที่ต้องทำอะไรคือ สิ่งที่ต้องทำคือการที่ถ้ามันยกตัวขึ้นเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน หรือยกตัวขึ้นแต่ไม่ถึงต้านเลย แล้วทำท่าจะดึงไส้กลับไม้ buy ควรทำอะไรครับ ไม้ buy ควรปิด เพราะว่าการที่กราฟยกตัวขึ้นไม่ชนต้านจุดกลับตัว เท่ากับว่ากราฟไม่ล่อ sell ถ้ากราฟไม่ล่อ sell แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากราฟจะไม่ยก แล้วทำไมกราฟถึงไม่ล่อ sell ครับ ทำไม เราดูออกไหมว่าทำไม การที่กราฟมันไม่ไปล่อ sell เพราะว่าหนึ่ง มีคนติด buy อยู่ข้างบน นี่คือหนึ่ง พอมีคนติด buy อยู่ข้างบนปุ๊บ กราฟจะไม่มีทางที่จะกลับขึ้นไปหาข้างบนให้คน buy ได้ปิดไม้ง่าย ๆ เพราะฉะนั้นการที่มันยกตัวขึ้นไม่ไปล่อ sell แปลว่ามันก็ไม่ต้องการที่ยกตัวขึ้นให้คน buy ได้ปิด ถูกไหม แปลว่าคน buy ที่อยู่ที่โซนนี้ไม่ว่าจะมาจากการ follow buy หรือไม่ว่ามาจากที่จะมาจากการย่อลงมาแล้วไล่ buy ก็แปลว่าตรงนี้มีคน buy เยอะมากพอ เยอะมากพอที่กราฟจะไม่กลับไปให้คน buy ได้แก้ไม้ เพราะว่ากราฟได้มีการยกตัวขึ้นแต่ไม่ถึงต้านไม่ล่อ sell เพราะถ้าล่อ sell ก็ต้องไปเคลียร์ volume ฝั่ง sell อีก แล้วพอกราฟไม่ล่อ sell กราฟดึงไส้กลับกดตัวลงเป็นแท่งแดง เราก็เห็นภาพแล้วว่าอาจจะเริ่มที่จะลงแล้วจริง แต่ตอนแรกเราไม่รู้หรอก ถูกไหมเมื่อวานผมก็ไม่รู้ ผมก็บอกได้แค่ว่า ถ้ามีการทำลายต้านย่อลงมาเราก็ buy ถูกต้อง ถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันได้ทำหน้าที่ออกมาแล้ว หลังจากที่ได้ทำลายแนวต้านตรงนี้ มันได้เบรกขึ้นไปแล้ว นั่นคือหน้าที่ของมันที่มันทำ เบรกขึ้นเสร็จ ส่วนจะปิดอยู่เหนือไส้ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับมันอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันไม่สามารถที่จะปิดอยู่เหนือไส้ได้ถูกไหมครับไม่ปิดอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้าได้ เพราะว่ามันเบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บมีคน follow buy เยอะ กราฟดึงไส้กลับกดตัวลงเป็นแท่งแดงแทน แล้วได้มีการกดตัวลงมาล่อ buy อีก แล้วก็ทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy พอทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง sell ทิ้งคน sell ไว้ข้างล่างอีกเหมือนเดิมถูกไหมทิ้งคน buy ไว้ข้างบน แล้วจังหวะที่มันยังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปได้ แปลว่าคน buy ยังถูกเคลียร์ไม่หมด กราฟก็เลยมีการยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ถึงต้านไม่ไปล่อ sell เพราะถ้าล่อ sell ต้องเบรกต่อ แล้วดึงไส้กลับก่อนดึงไส้กลับกดตัวลงเป็นแท่งแดงปิดเป็นแท่งแดง เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้ยกตัวขึ้นทำไส้ดึงไส้กลับ แล้วก็ยังปิดเป็นแท่งเขียวสร้างจุดกลับตัว จุดกลับตัวเนี้ยเป็นการสร้างจุดกลับตัวเอาไว้หลอกคนเพราะอะไรครับ เราไม่ได้ไปเช็คด้วยว่าใน time frame ที่เล็ก จุดกลับตัวตรงนี้คือ time frame เล็กที่มัน sideway อยู่ เพราะฉะนั้นการที่ time frame เล็ก sideway อยู่ แล้วมันเป็นจุดกลับตัวอย่างเงี้ย มันเป็นจุดกลับตัวที่เอาไว้รอ ถูกต้อง และเป็นจุดกลับตัวที่ยังสร้างไม่สมบูรณ์ ถ้าย่อลงมาใคร buy ผมถือว่า เราไม่ได้ทำตามหลัก เพราะว่าอะไรครับ เรา buy จากการที่มันกดตัวลงมาเลย แล้วสร้างจุดกลับตัวยกตัวขึ้นชนต้าน ย่อลงมาเราถึงจะ buy แต่ถ้าเราดูใน time frame เล็กดีๆจุดกลับตัวเนี้ยเป็นจุดกลับตัวที่มัน sideway ใน time frame เล็กที่ sideway ไปมามากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะไม่เล่น เพราะเห็นไหมครับ มัน sideway ยังไงอะยกตัวขึ้นทำไส้กดตัวลงทำไส้ถูกไหมครับ นั่นแหละคือจังหวะ sideway ของมัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่น ถูกไหมเพราะสุดท้ายที่สุดแล้วกราฟมีการยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ไปชนต้าน ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าเห็นไหมครับทำ low ไส้ลงมาเรื่อยๆ สุดท้ายดึงไส้กลับกดตัวลงชนรับ รอ buy รอ buy เสร็จทุบหนัก ทุบหนักเสร็จแล้วทำไมกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับนี้ แล้วทำไมกราฟถึงดึงไส้กลับไปแท่งใหม่มายกตัวขึ้นได้ทำไมครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าคนที่ติด buy ข้างบน อาจจะ buy จนเสียหายแล้ว เพราะว่ากราฟยกตัวขึ้นไปถึง 4525 พอกราฟกดตัวลงมาถูกไหมครับ สิ่งที่เราเห็นคือตรงนี้คือหาขาสามเหลี่ยม พอกราฟกดตัวลงมา คน buy เสียหายหนัก เพราะว่าอะไรครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ 5,000 จุด แล้วพอมันลงไปอีกจาก 4525 ถึง 4448 ตรงนี้ก็ฟาดไปแล้วเกือบ 8,000 ถึงไหมถึงไหม8,000 8,000 จุด เกือบเกือบ 8,000 จุดแล้วกัน การที่กราฟจะดึงกดตัวลงมาเนี่ยถึง 8,000 จุดจากการทำ high อันนี้เป็นสิ่งที่ใช้ในการกดดันคนที่มีพอร์ตที่ใหญ่ไม่พอหนึ่ง ที่พอร์ตใหญ่แต่ก็ชอบซอยไม้สอง ที่พอร์ตใหญ่แล้วก็ชอบ over lot over trade อาจจะไม่ได้ซอยไม้แต่ lot ชอบเปิดหลอตใหญ่ แล้วก็ชอบเปิดหลอตใหญ่โดยที่เวลาแพ้ไม่ cut แล้วคิดว่าจะแก้ปัญหาได้ แต่ท้ายสุดแล้วกราฟลงเรื่อยๆ แก้ปัญหาก็ไม่ทันหลอตก็ใหญ่ จะเป็นไล่ถัวก็ถัวไม่ไหว เพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าถัวยังไงพอร์ตก็แตก แล้วสุดท้ายพอกราฟลงมาเยอะๆ สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เล่นเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นซอยไม้ ไม่ว่าจะเป็นการอัดหลอดใหญ่ ก็ต้องมา hedge ทางนั้น แล้วพอเขา hedge จากการที่มันกดตัวลงมาชนรับ ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ เคลียร์ volume ฝั่ง buy ในระดับหนึ่งมาแล้ว แต่พอทุบมาขนาดนี้คน sell ก็จะเริ่มเชื่อว่ามันจะลงก็จะมีการเล่น breakout sell ด้วย จากการที่ sell stop ที่ตรงนี้ แล้วก็ sell จากการ hedging เพื่อไม่ให้ฝั่ง buy ทำให้พอร์ตเสียหายมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวพอร์ตแตก ถูกไหมครับเท่ากับว่ามีคน sell จากการ hedging มีคน sell จากการเชื่อว่ามันจะลงต่อ สุดท้ายคนก็ติด sell ข้างล่างเหมือนเดิมกราฟกลับขึ้นมาตรงกลาง แล้วก็เลยตรงกลางมาหน่อยนึง แล้วก็ดึงไส้กลับมาปิดอยู่ใกล้ๆตรงกลาง เพราะตรงนี้คือกลางสามเหลี่ยมแล้วเท่าที่เราเห็น แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะตีกลางสามเหลี่ยมให้ดีๆอ่ะ อย่างที่ผมตีคือผมตีกลางสามเหลี่ยมจากการที่เราคาดคะเนว่า ไส้เก่าที่มันจะต้องเคลียร์มันคือกลางสามเหลี่ยมถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเอาขาสามเหลี่ยมตรงนี้มาตีอ่ะแล้วเราตีขึ้นมาอย่างเงี้ย จริงแล้วเราจะเห็นเลยว่าสามเหลี่ยมนั้นอ่ะ สามเหลี่ยมนั้นอ่ะ มันจะพอดีกว่านี้ แต่แค่เวลาตีอ่ะทำไมผมถึงตีจากตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คือจุดที่ เวลากราฟ ยังไม่ได้สร้างสามเหลี่ยมแต่เราคาดคะเนว่าสามเหลี่ยมอาจจะเกิดเราถึงต้องตีจากตรงที่มันยังไม่ได้เคลียร์ ถูกไหมครับเราตีจากตรงที่มันยังไม่ได้เคลียร์ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ก็ตีสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ตีสามเหลี่ยมได้ เพราะว่าจุดที่กราฟยังไม่ได้เคลียร์มันคือสามเหลี่ยมทั้งนั้นมันคือจุดที่กราฟจะสร้างสามเหลี่ยมมันจะสร้างขาลงมาเพื่อให้เป็นสามเหลี่ยม แต่แค่พอมันสร้างแล้วคุณก็แค่ตีจากไอ้ขาใหม่นี่แหละที่มันทำเสร็จแล้ว แล้วคุณตีขึ้นไปหา 50% ถูกไหม ตีขาสามเหลี่ยมขึ้นไปหา 50% จากตรงนี้ อย่าจากศูนย์ขึ้นไปหา50จะตีไกลแค่ไหนจะก็ได้ ถูกไหมครับจะตีเผื่อไว้ก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันถ่างออกข้างไปเรื่อย มันไม่ยอมอยู่ในกรอบมันถ่างออกข้างไปถ่างออกข้างไปแล้วต่อให้บีบแคบลงมันก็ยังไม่เบรก มันก็เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าการที่มันไม่เบรกแปลว่ามันก็ยังต้องกดดันคนอยู่ นะ อันนี้คือขาสามเหลี่ยมที่เป๊ะ เป๊ะกว่า แต่การที่เราตีขาสามเหลี่ยมจากการที่มันยังไม่ได้เกิดคือเราต้องตีจากไส้ที่มันยังไม่ได้เคลียร์เท่านั้น แล้วเราก็เป็นการตีคร่าวๆแต่ถ้าเราอยากจะตีเป๊ะๆเนี่ยครับเราเห็นแล้วเป๊ะๆอยู่ตรงไหนคือตรงที่ขาถูกไหม ตีจากขาขึ้นไปหาขาแล้วเอา 50% ตรงกลางเท่ากับเราเห็นอะไร กราฟก็สุดท้ายก็กลับมาปิดที่ 50% ยกตัวขึ้นคน follow buy ดึงไส้กลับกดตัวลงมา พอคนเริ่ม follow sell กราฟก็ยกตัวขึ้นมาที่ตรงกลาง ทิ้งคน buy ไว้ข้างบนทิ้งคน sell ไว้ข้างล่างถูกกดดันเหมือนเดิม ตั้งแต่ตรงนี้ก็มีคน follow sell แล้ว ก็ถูกกดดันเห็นไหมพอกราฟยกตัวขึ้น พอกราฟยกตัวขึ้นทำ all time high สิ่งที่เกิดขึ้นคือคน sell เสียหาย พอกราฟยกตัวขึ้นทำ all time high คน sell เสียหายก็ไป hedge ฝั่ง buy เหมือนกัน เท่ากับว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะเล่นฝั่งไหนคุณก็เสียเปรียบถ้าคุณเล่นไม่ถูก เพราะกราฟเขาทิ้งให้คุณไป follow buy ทิ้งให้คุณไป follow sell นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมพูดไว้เสมอว่า ห้าม follow buy ห้าม follow sell สำคัญมากๆ ต่อให้คุณจะบอกว่าเอ้าใน time frame เล็กก็ไม่ได้ follow buy ไม่ได้ follow sell แต่คุณต้องจำไว้เสมอว่า Time frame เล็กเป็น time frame ที่จริงๆแล้วไม่ได้น่าเล่น ถ้าคุณไม่แม่นพอ เพราะคุณไม่รู้หรอกว่า time frame ใหญ่จะ break เมื่อไหร่ time frame เล็กมันย่อลงมาแล้วคุณ buy ถูกต้อง M15 M30 H1 มันย่อลงมาแล้วคุณ buy ถูกต้อง แต่คุณลืมดูไปหรือเปล่าว่า มันย่อลงมาให้คุณ buy แต่ใน time frame H4 มันยังไม่ได้ย่อ แต่แค่เป็นการดึงไส้กลับ ซึ่งถึงเรื่องนี้ผมจะเคยพูดไว้ว่า ถ้าเราดูเป็นใน time frame H4 เราเล่นได้ใน time frame H1 เราเล่นได้ใน time frame M15 เราเล่นได้ เราจะเล่นได้แบบนี้ต่อเมื่อเราไล่ time frame เป็นจริง ๆ คือเราดู day เราดู month week day H4 แล้วเรารู้แล้วว่า H4 กำลังจะไปทิศทางไหนจีแบบจริง ๆ แล้วเสร็จปุ๊บ H4 ยังไม่ได้ปิดแท่งเทียนถูกไหมแต่ H1 ปิดแท่งเทียนย่อลงมาทำไส้ เราจึงจะ buy แต่เราต้อง buy จากความเข้าใจว่าเราดู H4 แล้ว H4 พร้อมขึ้นต่อ H1 ย่อลงมาเราถึงจะ buy ไม่ใช่ว่าคุณดู H4 ไม่ออก แล้วคุณก็ไม่รู้เลยซ้ำว่า H4 จะดึงไส้กลับหมดแท่งแต่ H1 เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาคุณ buy แต่ H4 ดึงไส้กลับหมดแท่งเท่ากับ H1 ทุบ low ลงมาชนรับ สุดท้ายคุณก็โดนลาก เนี่ยคือความสำคัญของการไล่ดู time frame ให้เป็น ผมพูดไว้เสมอ สิ่งที่สำคัญผมย้ำผมย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก การเช็คกราฟระหว่าง time frame สำคัญที่สุดณตอนนี้ เพราะว่าอะไร คุณจะเล่นตามเทรนด์สวนเทรนด์อะไรก็ช่าง แต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณดูเทรนด์หลักกับเทรนด์เล็กไม่เป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะโดนลาก ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เทรนด์ใน time frame เล็กอาจจะเป็นแค่การกดตัวลงมาเคลียร์หรือทำไส้ของ time frame ใหญ่ ใช่ไหม time frame เล็กมันจะสร้างจุดกลับตัวแล้วแล้วก็กดตัวลงแต่ time frame ใหญ่ยัง time frame ใหญ่เป็นแค่การกดตัวลงมาทำไส้หรือแค่ย่อลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับสำคัญ แล้วเดี๋ยวถ้ามันดึงไส้กลับ time frame เล็กก็จะกลับตัว แต่พวกคุณบางคนสมมุติว่าในเทรนด์ใน time frame ใหญ่มันยังเป็นฝั่ง buy อยู่แต่แค่ time frame เล็กสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell คุณก็เชื่อว่ามันจะขาลงมันจะเป็นขาลงยาว แล้วสุดท้ายคุณก็ไปเล่นฝั่ง sell พอคุณเล่นฝั่ง sell เสร็จปุ๊บคุณแพ้ คุณก็งงว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรไม่ ต่อไปเราจะไม่งงครับ ต่อให้จะแพ้เราต้องแพ้ด้วยเหตุและผล และแพ้ด้วยความที่เรารู้ว่าเราแพ้เพราะอะไร เราออกออเดอร์ผิดตรงไหน ผมไม่ติดนะครับ ถ้าพวกคุณยังแพ้อยู่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะมันต้องใช้เวลาอยู่กับมัน เข้าใจ มันต้องใช้เวลาที่จะฝึกฝนทฤษฎีนี้ให้เล่นได้จริงผมเข้าใจ แต่ขออย่างเดียวเวลาเล่น เข้าด้วยเหตุและผลที่ถูกต้อง เข้าด้วย logic mindset ที่ถูกต้อง แล้วเวลาคุณออกไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ คุณก็ต้องออกด้วย logic mindset ที่ถูกต้อง ถูกไหม แล้วคุณออกด้วย logic mindset ที่ถูกต้อง คือคุณต้องรู้ว่า กราฟสมมุติว่าคุณถือไม้ buy คุณต้องรู้ว่ากราฟขึ้นต่อไม่ได้แล้ว แล้วกำลังจะลง แล้วมีสิทธิ์ที่จะลงมาหาไม้คุณปิดซะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงต่อแล้วก็ปิดไม่เราจะไม่เล่นด้วยอารมณ์ เราจะเล่นด้วยความรู้ อันนี้คือสิ่งที่ผมย้ำเสมอ ความรู้นั้นสำคัญ รู้มากเสี่ยงน้อย รู้น้อยเสี่ยงมาก นี่คือสิ่งที่ผมจะเล่น เพราะฉะนั้นผมถึงพูดไว้เสมอว่าออเดอร์ที่จะเปิด ออเดอร์ที่ดีที่สุดสำหรับผมคือออเดอร์ที่แทบจะไม่ต้องแก้ ซึ่งมันอาจจะมีบางครั้งที่เราจะต้องแก้บ้าง แต่ ขอให้ออเดอร์ส่วนใหญ่เป็นออเดอร์ที่แทบจะไม่ต้องแก้ ย่อตัวลงมาเรา buy ปุ๊บดึงไส้กลับเรากำไรเลย500จุดคุณพอใจคุณปิดก็ปิดไป คุณรอได้คุณรอ1,000จุดได้คุณก็ปิด1,000จุด คุณรอ2,000จุดได้คุณก็ปิด2,000จุดขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณหาไม้ที่ run trend ได้ สามารถที่จะถือแล้วทนไปชน all time high เรื่อยๆได้ คุณก็ถือไป ถูกไหมแล้วถือทีละไม้ กราฟย่อตัวลงมา ปรับฐานราคา เราก็หาไม้ buy ใหม่ ไม่เป็นไร ถ้ากดตัวลงมาต่ำกว่าไม้คุณที่คุณอยากจะถือ run trend คุณก็แค่หาไม้ใหม่แล้วสลับเล่น มันยกตัวขึ้นก็ปิดไม้ที่แย่แล้วเก็บไม้ที่ดีไว้ จนกว่าคุณจะได้ไม้ที่ดีที่สุด แล้วกราฟมันยกตัวขึ้นเริ่มสร้างจุดกลับตัวแล้วปรับฐานราคาได้แข็งแรงมาก ยกตัวขึ้นไล่ทำลายแนวต้านไปเรื่อยๆทำลายแนวต้านเสร็จปุ๊บพอไม่มีแนวต้านให้ทำลายกดตัวลงทำไส้เบรกต่อกดตัวลงทำไส้เบรกต่อ นั่นคือสิ่งที่เราจะรู้ นั่นคือสิ่งที่เราจะเกิดขึ้น เราจะทำให้มันเกิดขึ้น เราจะไม่เล่นกับกราฟโดยที่ไม่มีความรู้ ทุกจังหวะในการเล่นต้องมีความรู้เกิดขึ้นพร้อมกัน นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะทำถูกไหมครับ เราเล่นด้วยเหตุและผล เราเล่นด้วยความไม่มีอารมณ์ เราจะไม่ใช้อารมณ์ในการเล่นกับกราฟ จริงๆแล้วมันใช้อารมณ์ครับ แต่เราจะไม่เอาอารมณ์ให้มันขุ่นมัว แพ้ก็แค่ยอมรับเหมือนเข้าใจไหมว่ามันเหมือนศาสนาพุทธอะแพ้ก็ให้รู้ว่าแพ้ ชนะก็ให้รู้ว่าชนะ ไม่ใช่ชนะแล้วดีใจเกินไป ไม่ใช่แพ้แล้วเศร้าเกินไปไม่ แพ้ก็ให้รู้ว่าแพ้ แล้วหาเหตุผลว่าทำไมวันนี้เราถึงแพ้ เราทำอะไรผิดหรือเปล่า พอชนะเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่จะมาดีใจว่าโอ้ได้แล้ว2,000จุดไม่ ชนะแล้วมาทบทวนด้วยว่าวันนี้เราชนะได้ยังไง ถ้าคุณสามารถหาเหตุผลที่คุณแพ้และชนะได้ แปลว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่คุณเล่น แปลว่าคุณรู้ว่าคุณเข้าออเดอร์ตรงไหนที่มันดีหรือไม่ดี แล้วก็แปลว่าคุณรู้ว่าคุณได้ทำด้วยเหตุและผลแล้ว ตามวินัยแล้ว เพราะว่าทุกการเข้าต้องมีเหตุผล ทุกการออกต้องมีเหตุผล คุณเข้าด้วยเหตุผลอะไร คุณเข้าด้วยเงื่อนไขอะไร บอกตัวเองถามตัวเองดู เข้าด้วยเงื่อนไขอะไร เข้าด้วยเหตุผลอะไร แล้วเสร็จปุ๊บพอเข้าเสร็จปุ๊บ เมื่อโดนลากแล้วคุณออก คุณออกด้วยเหตุผลอะไร คุณยอมแพ้ด้วยเหตุผลอะไร ทำไมคุณถึงยอมแพ้ ทำไมคุณถึงไม่คิดจะแก้ไม้เพราะคุณดูออกหรือเปล่าว่ามันจะลงต่อ สมมุติคุณเล่น buy อยู่ คุณดูออกหรือเปล่าว่ามันจะลงต่อ คุณเลยยอมที่จะออก คุณเลยยอมที่จะไม่โดนลากแล้วไปหาไม้ที่ดีขึ้นมาเล่นจากข้างล่างอีกทีนึง อันเนี้ยก็ถูกต้อง เพราะว่าถ้าคุณเล่นด้วยความเข้าใจว่ามันมีสิทธิ์ลงต่อมากกว่าที่จะขึ้นละ ไม้ buy เราแย่มากละยอม cut ดีกว่า มาไปเล่นข้างล่างเลย อันเนี้ยก็เล่นได้ ถูกไหม เพราะคุณเข้าใจแล้วว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลง คุณก็แค่หาไม้ที่ดีขึ้น แล้วคุณ cut คุณยอมแพ้ อันเนี้ยมีเหตุผล คุณเข้าใจเหตุผล คุณไม่ได้กลัว น่าจะลงแน่เลยปิดดีกว่า ไม่ คุณประกอบคุณใช้เหตุผลในการประกอบว่าดูจากพฤติกรรมกราฟแล้วดูจากการ sideway ลงแล้ว แล้วก็ sideway ลงมาหาแนวรับเรื่อยๆ คุณดูแล้วว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลงต่อ เพราะฉะนั้นถ้าไม่คิดที่จะสู้กับไม้นี้ ก็แก้ปัญหาด้วยการ cut แล้วเริ่มใหม่ แล้วก็หาไม้ใหม่ อันนี้ไม่ผิด แล้วเสร็จปุ๊บพอคุณชนะคุณก็ต้องรู้ด้วยว่า ชนะมาด้วยเหตุผลใด ชนะมาด้วยเหตุผลอะไร ปิดไม้ได้กำไรมาด้วยเหตุผลอะไร เป็นเพราะมันยกตัวขึ้นเคลียร์หรือเปล่า หรือเป็นเพราะมันยกตัวขึ้นไล่ sell ไล่ชนต้านไล่ล่อ sell หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ ไม่ใช่เปิดออเดอร์ก็งงว่าเปิดได้ยังไง ไม่ใช่ปิดออเดอร์ก็งงว่าปิดได้ไง เก็บกำไรได้ไง ไม่ครับ เราเก็บกำไร แล้วเราเข้าด้วยการที่เรารู้ทุก step มันคือการที่เรียกว่ามีสติถูกไหมครับ มีสติ สติสัมปชัญญะ รู้ในสิ่งที่ทำแล้วก็ทำในสิ่งที่รู้เท่าทันนะครับเนาะเราต้องเท่าทันทุกการกระทำของตัวเอง เพราะว่าการเทรด มันไม่ถ้าเราไม่ได้เอาเงินจากตลาดเราก็เอาเงินไปแจกตลาด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสติ เราก็จะแจกตลาดไปเรื่อยถูกไหมครับนะครับเนาะสำหรับ H4 เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อในเรื่องกราฟสำหรับ H4 สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือกราฟเริ่มมีการทุบลงมาถูกไหมแล้วทิ้งคน sell ไว้ข้างล่างทิ้งคน buy ไว้ข้างบนโอเค แล้วมันวิ่งกลับมาที่ตรงกลางใช่ ทีนี้ใน H4 เราไม่เห็นอะไรมาก เราเห็นแค่เหมือนมาสร้างจุดกลับตัว แปลว่าถ้าสมมุติว่าเรามองในแง่ของการที่ H4 สร้างจุดกลับตัวถึงจะยังไม่สมบูรณ์ย่อลงมาเราก็ควรที่จะ buy ใช่ไหมถูกต้องไม่ผิด ย่อลงมาในแท่งใหม่เราก็ buy แล้วก็ buy ที่ไส้นี้ก็ได้เพื่อคาดหวังให้มันดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นทำลายต้านแล้วก็เบรกโอเคถูกต้องไม่ผิด แต่ก่อนที่เราจะเล่นอย่างนั้น เราก็ต้องไล่ดู time frame นิดนึง ใน time frame เล็กมีการทำอะไรหรือเปล่าล่ะ time frame เล็กเราดูใน time frame H1 ใน time frame H1 ก็ได้มีการปรับฐานราคาจากการที่ทุบลงมาเลยรับ เห็นไหมเลยรับผ่านไส้ผ่านไส้ทำ low กดตัวลงมาอีกทำ low ชนไส้เห็นไหมผ่านทุกไส้ผ่านทุกรับทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ซึ่งเป็นรับตรงนี้ รับตรงนี้คือรับอะไรครับ รับจุดกลับตัวถูกไหมแต่ H4 มันชนรับตั้งแต่ช่วงนี้ละเพราะมันสร้างแนวรับใกล้ๆกันเลย แต่ทาง frame H1 แนวรับอยู่ต่ำกว่านั้น กราฟได้มีการกดตัวลงทำไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับคือรับนี้จุดกลับตัวของ H1 จากนั้นแท่งเทียนนี้ได้มีการดึงไส้กลับ ทำลายแนวรับ ไม่กดตัวลงมาทำลายแนวรับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำลายแนวรับนี้ได้ แต่ก็ได้มีการปิดแท่งเทียนอยู่ตรงแนวรับนี้พอดี พร้อมกับการเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาทำไส้แต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้าก่อนที่จะดึงไส้กลับแล้วยกตัวขึ้นชนต้าน การชนต้านแปลว่าอะไรครับ ทิ้งคน follow sell ไว้ข้างล่างแล้ว แล้วมีการชนต้านแปลว่าล่อ sell แล้ว พอกราฟล่อ sell ปุ๊บยกตัวขึ้นทำ high เห็นไหมได้มีการยกตัวขึ้นก่อนเห็นไหมยกตัวขึ้นทำไส้ก่อนเลยแท่งแดงเนี่ย จากนั้นเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน ถูกไหมครับเท่ากับว่า price action การกลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้สร้างสำเร็จสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้วกราฟได้มีการเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้นิดนึงแล้วยกตัวขึ้นเบรกไปชนต้านทิ้งไว้ จากนั้นดึงไส้กลับเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาทำไส้แต่ไม่ถึงรับ สิ่งนี้ทำให้เรารู้แล้วว่า กราฟตอนนี้ H1 ได้มีการสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะยกตัวขึ้นแต่ มันได้มีการยกตัวขึ้นชนต้านทิ้งไว้ถูกไหมครับชนหรือเปล่า ถือว่าชน เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาโอเค ทีนี้สิ่งที่เราจะทำคือใน H1 ตอนนี้เรา buy ไม่ได้แล้วเรา buy ไม่ทันเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ย เล็กไป ถ้าเราจะ buy เราต้องไว้การที่เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้าน ชนต้านแล้วทำลายต้านได้ทำลายไส้ได้ด้วย จากนั้นถ้าเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาอีกเราถึงจะ buy เพราะฉะนั้นเรารอให้แท่งใหม่เปิดมาทำลายแนวต้านแล้วไส้เปิดแท่งใหม่มา ถูกไหมครับทำลายต้านแล้วไส้ปุ๊บพอเปิดอีกแท่งหนึ่งมาปุ๊บย่อลงมาเราถึงจะ buy นี่คือสิ่งที่เราจะทำ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะ buy ถ้ามันย่อลงมาให้เรา buy เราก็ buy ในกรอบในประมาณกลางกรอบหรือไม่ก็ต่ำกว่าต่ำในโซนล่างของกรอบอันนี้เล่นได้ เพราะเราจะไม่โดนล่อ buy ถูกไหมครับแล้วถ้าเราจะ buy เรา buy ที่ไส้นี้ถ้าเกิดมันจะทุบลงมาก่อน ถูกไหมถ้ามันยังไม่ยกตัวขึ้นไปทำลายต้านแต่มันทุบลงมาให้เรา buy เราก็ buy ที่ไส้นี้ เมื่อตลาดมันเปิด นี่คือสิ่งที่เราจะเล่น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นใน time frame H1 ผมก็ดูให้ ไม่ใช่ว่าผมไม่ดูให้ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เล่นใน time frame H4 แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่น H1 คุณก็ต้องดู H4 ประกอบคู่กันไปด้วย เพราะว่า บางครั้งอย่าเอา H1 ไปสวน H4 เพราะว่ามันจะทำให้คุณเจ็บ เจ็บตัวหนักมากนะครับ บอกให้ เพราะส่วนใหญ่ถ้า H4 บินบินเลย สังเกตดูดีๆเนาะแล้วตรงนี้ H1 ไม่ได้เป็นการ sideway ลงมาโอเค เราก็เชื่อว่า price action ฝั่ง buy แข็งแรงย่อลงมาไม่ถึงรับเราจะ buy ถูกต้อง เห็นไหมแต่ถ้ามันเป็นการ sideway ลงผมไม่ให้คุณ buy นะ แต่เนี่ยมันคือการกดตัวลงมาสร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้าน จังหวะนี้ถ้าย่อลงมาในแท่งใหม่ปุ๊บอะไม่ถึงรับเราจะ buy เลย อันนี้เล่นได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ